สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านและนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะครับ คุณครูจะทักทายอย่างนี้ตลอดนะครับ เพราะต้องไปตัดต่อลงใน YouTube นะครับ คลิปละ 1 หน้านะครับผม Close up เล่มที่ 1 หน้าที่ 38 มาเรียนกันต่อเลยนะครับ นั่นก็คือเป็นบทที่ 3 My Hometown บ้านเกิดของฉันนะครับ ในหัวข้อ listening ในหัวข้อการฟังคำสั่งบอกว่า look at the photo ให้ดูที่รูปภาพ on this page ในหน้านี้ with a partner แล้วก็ให้ดูกับเพื่อนของเรานะครับ partner ในที่นี้คือเพื่อนร่วมชั้นเรียนนะครับ ให้ answer the question ให้ตอบคำถาม เขามีคำถามอยู่ 2 ข้อนะครับ ข้อแรกก็ถามว่า what do you know about this place คุณรู้จักสถานที่นี้หรือไม่นะครับ คุณรู้จักสถานไม่ใช่หรือไม่ คุณรู้จักสถานที่นี้ว่าเป็นอะไรนะครับสถานที่นี้เป็นอะไร what คือแปลว่าอะไรนะครับ ให้ say at least three things ให้บอกลักษณะ 3 อย่าง 3 ประการหรือ 3 ข้อมานะครับ ในสถานที่นี้ก็คือสถานที่ในภาพนี้นั่นเองนะครับ ข้อที่2ก็ถามว่า what can you visit near here ใกล้ๆกับสถานที่นี้นะครับ คุณสามารถไปเที่ยวที่ไหนได้บ้างนะครับ แปลว่าอย่างนั้น เพราะฉะนั้นนะครับ คุณครูก็นำมาตอบให้เลยนี่คือคำแปลของคำถามข้อ A นะครับ ส่วนข้อ1นะครับคำแปลอยู่นี่นะครับ คุณรู้จักสถานที่นี้ไหมนะครับ ให้บอกลักษณะมาอย่างน้อย 3 อย่างนะครับ แล้วก็คุณสามารถไปเยี่ยมชมอะไรใกล้ๆกับสถานที่นี้ได้บ้าง ข้อที่1นะครับ คุณครูก็เลยตอบให้ว่าสถานที่นี้คือนะครับ 1.1 นะครับ คือ the Hollywood Walk of Fame นะครับ is decorated with stone steps decorated with nearly 5,000 pentagrams แปลอย่างนี้นะครับนักเรียน สถานที่นี้นะครับเนี่ยเขาเขียนตัวขาวๆไว้เลยนะครับว่า the Hollywood Walk of Fame Hollywood Walk of Fame นะครับ แปลเป็นภาษาไทยคือถนนเดินนะครับ แห่งฮอลลีวูดนะครับ ถนนเดินในที่นี้หมายถึงถนนเดินที่เป็นลักษณะก็คือเขาจะมีเนี่ยมีรูปดาวนะครับ รูปดาวนี้นะครับเป็นรูปดาว 5 แฉกแล้วเขาก็จะเขียนชื่อบุคคลที่มีชื่อเสียงเอาไว้นะครับ ดาวละ 1 ชื่อ นั่นก็คือชื่อของดารานักร้องนักการเมือง แม้กระทั่งตัวการ์ตูนนะครับเขาก็เขียนไว้ด้วย แล้วก็ชื่อสัตว์ก็ยังเขียนนะครับ แต่ประโยคแรกนี้แปลว่านะครับ The Hollywood Walk of Fame คุณครูทับศัพท์นะครับนะ เพราะเมื่อกี้แปลเป็นไทยแล้วนะครับ ก็คือทางเดินที่มีรูปดาว 5 แฉกนั่นเองนะครับ Is decorated ถูกประดับประดา with stone step ไว้ด้วยนะครับแผ่นหินนะครับนะ stone แปลว่าหิน step แปลว่าแผ่นหินนะครับ หินที่เป็นแผ่น แล้วก็หินที่เป็นแผ่นนั้นนะครับ decorated with nearly นะครับ ได้ถูกประดับไว้นะครับ ประมาณ nearly แปลว่าเกือบจะนะครับ หรือว่าใกล้ๆ 5,000 เพนตาแกรมนะครับ เพนตาแกรมแปลว่ารูปดาว 5 แฉก มีรูปดาว 5 แฉกนี้อยู่ประมาณเกือบ 5,000 ดวงนะครับนะก็คือมีรายชื่ออยู่เกือบ 5,000 นั่นเอง ยินดีต้อนรับนะครับนะท่านผู้ชมที่ชื่อว่า แพงนะครับชวรัตน์นะครับ แพงหรือแพงนะครับนะ คุณชวันรัตน์ก็ยินดีต้อนรับนะครับที่เข้ามาชม โอเค ไปข้อที่ 2 ต่อเขาบอกว่าคุณสามารถไปเยี่ยมชมอะไรได้บ้างนะครับ ใกล้ๆสถานที่อย่างนี้นะครับ ข้อที่ 2 นะครับ อ๋อไม่ใช่โทษทีครับคอยบอกลักษณะของข้อ 1 3 ข้อนะครับ 1.1 คุณครูอธิบายไปแล้วมา 1.2 ต่อ 1.2 นะครับ สถานที่นี้นะครับจะ engrave with the name of the performers and famous people นั่นก็คือ engrave แปลว่าสลักชื่อนะครับ ที่ดาวนี้จะสลัก with the name ด้วยชื่อของ the performers performers ในที่นี้แปลว่านักแสดงนะครับ and famous people ก็คือบุคคลที่มีชื่อเสียง ก็จะสลักชื่อ บุคคลที่มีชื่อเสียงและนักแสดงเอาไว้นะครับ นี่คือลักษณะประการที่ 2 ลักษณะประการที่ 3 นั่นก็คือ or even engrave animal names like Alisa, Songheart and Rin Tin Tin นะครับ or company names like Disneyland หรือแม้กระทั่งนะครับ or หรือ even engrave แม้กระทั่งสลักชื่อของสัตว์เอาไว้นะครับ สัตว์ที่ดังๆนะครับ ก็คือ Lizzie Songheart and Rin Tin Tin นะครับ ซึ่งคุณครูก็อ่านผิดอ่านถูกเพราะคุณครูไม่ค่อยรู้จักนะครับ เป็นนั้นว่าถ้าเอ่ยชื่อสัตว์เหล่านี้ผิดไปก็ขออภัยด้วยนะครับ หรือแม้กระทั่งชื่อของบริษัทนะครับคือชื่อบริษัทดิสนีย์แลนด์นะครับ เป็นต้นก็สลักไว้ที่แห่งนี้นะครับ นั่นคือคุณสมบัติอย่างน้อย 3 ประการของสถานที่อย่างนี้ ไปดูข้อที่ 2 นะครับก็บอกว่าสามารถไปเที่ยวที่ไหนได้บ้างนะครับใกล้กับสถานที่อย่างนี้ก็ตอบว่า we can visit Hollywood นะครับ near here ก็คือเราสามารถไปเที่ยวฮอลลีวูดนะครับ ซึ่งอยู่ใกล้ๆกับที่นี่นะครับฮอลลีวูดก็คือ เป็น แหล่งผลิตภาพยนตร์นะครับ ที่ใหญ่ที่สุดของสหรัฐอเมริกานะครับ ในเมืองลอสแองเจลิสนั่นเอง โอเค ไปต่อข้อ B กันต่อนะครับ ข้อ B ก็บอกว่าให้ listen ให้ฟัง to five conversation นะครับ หัวข้อ 5 ข้อนะครับในการสนทนา and choose ให้เลือก the correct answer คำตอบที่ถูกต้องในแต่ละคำถามนะครับ คุณครูไม่ได้เขียนคำแปลให้ โอเค ไม่เป็นไรนะครับ แปลกันสดๆแล้วนะครับ นี่หัวข้อนี้นะครับ ในหน้านี้ก็คือทักษะการฟังนั่นเอง เพราะฉะนั้นนักเรียนนะครับนะ มาฟังทักษะการฟังกันจากคลิปเสียงของชาวต่างชาตินะครับ แต่ก่อนที่จะฟังคุณครูเฉลยคำถามให้ก่อนนะครับ จะได้สะดวกแก่นักเรียนในการที่จะตอบนั้นนะครับ ในขณะที่กำลังฟัง ข้อแรกเนี่ยก็ถามว่า what are they looking for พวกเขานะครับ ทั้งคู่กำลังมองหาอะไรอยู่ นักเรียนลองฟังดูนะครับก็มองหาอะไร มองหาสถานที่มองหาถนน มองหาแท็กซี่นะครับข้อที่สองพวกเขากำลังจะไปที่ไหนนะครับนะจะไปตามร้านค้าจะไปโรงแรมหรือจะไปภัตตาคาร ข้อที่สามใครกำลังพูดกับเด็กผู้ชายคนนั้นอยู่นะครับนะใครกำลังพูด ระหว่างตำรวจนะครับพนักงานเสิร์ฟแล้วก็ดารานะครับ and actor นี่คือดารานะดาราผู้นักแสดงผู้ชาย ข้อที่4นะครับ ใครต้องการที่จะถ่ายภาพเซลฟี่นะครับให้ฟังดูการสนทนาให้ดี นี่คือคำแปลนะครับนะคุณครูแปลให้หมดแล้วนะครับ ว่าข้อไหนแปลว่าอะไร ข้อที่5นะครับเวลาเท่าไหร่ที่หนังเริ่มฉายนะครับ แปลว่าอย่างนั้น ก็ให้นักเรียนตั้งใจฟังให้ดีนะครับ โอเคครับ มาฟังคลิปเสียงกันเลย
Unit 3 My Hometown Track 3.1.
Listening. Unit 3, page 38, B. 1,
Excuse me?
Yeah?
Is this the bus for Hollywood?
Sorry, you need to take the number 780 from the bus station.
Can we walk?
It takes about 2 hours.
Oh.
You can get a taxi. Call 555-050505.
Oh, thank you.
2,
Where are we going? I'm tired.
Ah.
Are we going to the hotel? I don't want to go to the hotel.
We aren't going to the hotel.
Oh, are we going to a shop? I hate shopping. Please, Mum.
We aren't going shopping. It's 2 o'clock.
Where are we? Oh, yes! Hamburgers! Ice cream! Thanks, Mum.
3.
Finished?
Yes, thank you. Fantastic pizza.
Would you like anything else?
How much is a big ice cream, please?
A large ice cream, $15. We also have a special ice cream with chocolate and banana for $16.
Do you like it?
Me? Yes, it's my favorite.
Could I have that, please, Mum?
Okay.
4. Hey there, where are you from?
I'm from England.
England. Great. Can I ask you a question, please?
Yes, but you're a police officer. Is there a problem?
<laughs> Oh, no. I'm here with that man there. He's a famous actor.
Oh, yes. He was in that brilliant action film. Can I take a selfie of me with him and you, please?
Yeah, sure. Hey, Chris, come over here. We need you for a photo.
Thanks so much. Fantastic photo.
5. Say, would you and your mom like to come to the movie?
Oh, yes, please.
I've got free tickets. Here you are.
Thank you. Wow. Can we have one for my sister?
Sure. 3 tickets.
Wow.
What time does it start?
At 6 o'clock.
Okay. Thank you.
You're welcome. See you there. Coming, Mr. Clooney.
โอเคครับ บทสนทนาจบลงไปแล้วนะครับนะคุณครูตั้งใจนะครับ ความจริงแล้วอยากจะ คัดลอกนะครับ ประโยคที่กำลังสนทนาอยู่นะครับ แต่ว่ามันต้องใช้เนื้อที่นะครับมาพอสมควร เพราะฉะนั้นนักเรียนอาจจะได้ฟังคลิปเสียงจากคุณครูประจำวิชาอีกทีหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้คุณครูอภินันท์นำมา ลงให้นักเรียนเพื่อได้ฟังไปก่อนนะครับนะถ้านักเรียนคนไหนเข้ามาดูคลิปนี้ก่อนก็สามารถที่จะเปิดฟังได้หลายๆรอบนะครับนะก็โดยการ กดย้อนหลังไปนะครับนะก็สามารถฟังไปเรื่อยๆจะได้เพิ่มทักษะในการฟังนะครับ เพราะฉะนั้นคุณครูก็เฉลยให้แล้วนะครับนะว่าสถานที่ไหนข้อหนึ่งนะครับที่เขากำลังมองหาอยู่เขากำลังมองหาอะไรอยู่นะครับ ก็คือมองหาสถานที่ ข้อที่สองนะครับ พวกเขากำลังอาจจะไปที่ไหนนะครับ ก็จะไปภัตตาคารนะครับ ข้อที่3นะครับ ใครพูดอยู่กับเด็กนะครับ ก็คือ waiter นะครับ คือพนักงานเสิร์ฟผู้ชายนั่นเอง ข้อที่4นะครับใครต้องการที่จะถ่ายภาพเซลฟี่คู่กับดารานะครับนั่นก็คือเด็กผู้ชายคนนั้นนั่นเอง ข้อที่5นะครับหนังจะเริ่มฉายเมื่อไหร่นะครับก็จะเริ่มฉายเวลา 6 นาฬิกานั่นเอง นะครับ ขอให้นักเรียนฟังหลายๆรอบนะครับเพราะทักษะการฟังนี่จะยากกว่าทักษะการอ่านพูดเขียนนะครับ แล้วก็คลิป เสียงนี้นะครับยังสามารถนำไปตอบในข้ออื่นอีกได้นะครับนะไปดูข้อถัดไปกัน ข้อนี้นะครับคลิปเสียงนะครับนำมาตอบในข้อนี้อีกครั้งหนึ่งนั่นก็คือ listen again นะครับให้ฟังอีกครั้งหนึ่ง and answer the question แล้วก็ให้ตอบคำถามนะครับ โดยก็ถามว่านะครับในบทสนทนาที่1หรือว่าข้อที่1นั้นเบอร์โทรศัพท์ที่จะเรียกแท็กซี่นั่นเบอร์อะไรนะครับคุณครูก็นำมาเฉลยให้แล้วนะครับนั่นก็คือเบอร์550505นะครับ050505นะครับ3ครั้ง ข้อที่2นะครับในบทสนทนาที่2หรือข้อที่2นั้น เป็นเวลาเท่าไหร่นะครับนะ ก็ตอบว่าเวลา2นาฬิกานะครับก็ถามสั้นๆว่าเป็นเวลาเท่าไหร่ข้อที่3นะครับบทสนทนาที่3นั้น เด็กผู้ชายต้องการที่จะรับประทานอะไรนะครับข้อนี้ไม่ยากเลยนะครับรับประทานไอติมนะครับนะ ส่วนข้อที่4นะครับเด็กผู้ชายนั้นมาจากที่ไหนนะครับ ก็เด็กผู้ชายนั้นมาจากประเทศอังกฤษนะครับนะ ข้อที่5นะครับเขาถามว่ามีตั๋วอยู่กี่ใบนะครับเขาได้ตั๋วมานะครับแล้วก็จะมาชวนเพื่อนไปดูหนัง เขาก็ได้มา3ใบนะครับนี่คือคำเฉลยคุณครูเฉลยให้แล้วนะครับนะ ขอให้นักเรียนฟังคลิปเสียงหลายๆรอบนะครับแล้วก็จะรู้ว่านี่คือคำตอบนะครับของคลิปเสียง ไปต่อข้อดีกันต่อครับข้อดีนะครับก็บอกว่าให้อ่านนะครับ exam close up แล้วก็ให้ทำ ใบงานนะครับ exam task แปลว่าใบงาน instruction นะครับก็คือคำแนะนำนะครับในใบงาน What do you have to do ว่าคุณต้องทำอะไรบ้างนะครับโดยเติมนะครับประโยคเหล่านี้ให้สมบูรณ์ นั่นก็คือคุณครูเติมให้แล้วนะครับเขาบอกว่า you will hear two people speaking คุณจะได้ยินนะครับคนพูดกันสองคน นะครับ They are speaking about เขากำลังพูดเกี่ยวกับอะไรนะครับคุณครูก็ตอบให้ว่า bus tour นะครับพูดเกี่ยวกับรถทัวร์โดยสารนั่นก็คือเดี๋ยวคุณครูจะเปิดคลิปเสียงอีกทีหนึ่งนะครับเพราะหน้านี้เป็นทักษะของการฟังล้วนๆเลยนะครับแต่นี่เฉลยให้ฟังก่อนเดี๋ยวนักเรียนจะได้สะดวกในการฟังว่ามีผู้หญิงกับผู้ชายนะครับคุยกันเรื่อง รถทัวร์นะครับว่าจะออกเมื่อไหร่กี่ชั่วโมงออกคันอะไรอย่างนี้นะครับเป็นรถทัวร์ท่องเที่ยว ข้อที่3นะครับ you need to คุณจำเป็นที่จะต้องฟังนะครับ and complete the note และก็เติมโน้ตก็คือบันทึกให้สมบูรณ์บันทึกข้างล่างนี้นะครับนะยังมีข้อ 1 ฟังคลิปเสียงจากข้อ D นี้นะครับ แล้วก็ไปเติมในข้อ F นะครับนะ นี่ข้อ F ต้องมาเติมให้สมบูรณ์ลงในนี้ด้วยนะครับ ในข้อมูลตรงนี้ ข้อ 4 นะครับ you hear the conversation คุณได้ยินนะครับ บทสนทนานี้2ครั้งนะครับ นี่คำแปล ตรงนี้คุณครูเติมให้แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเรามาฟังคลิปเสียงนะครับ ฟังให้ดีนะครับแล้วเดี๋ยวจะมาเฉลยในข้อนี้ต่อนะครับฟังคลิปเสียง ก่อนนะครับผม
Track 3.3.
Listening, Unit 3, page 38, F. Listen again and check your answers.
Excuse me.
Yes, ma'am. How can I help you today?
I'd like some information about your bus tours.
Of course, ma'am. They are every day except Monday.
So, Tuesday to Sunday.
That's right.
And what time do they start?
We leave here at 10 o'clock in the morning.
Here?
In front of the office.
Thank you very much.
We do ask all our customers to bring water to drink. It's very hot sometimes.
Is juice okay?
Not really. Water is... We prefer water.
Right, thank you. Oh, and how much are the tickets?
Adults are $30 and children are $20. But if you buy an adult and a child's ticket, you get one child free.
So I pay $50 for the three of us.
Exactly.
Perfect. Thank you.
โอเคครับนะนักเรียนตั้งใจฟังให้ดีนะครับ คุณครูเน้นแล้วว่าทักษะการฟังนั้นเราต้องใช้ทักษะนะครับนะในการตั้งใจฟังให้ดีว่าแต่ละ ศัพท์นะครับเขาออกเสียงกันอย่างไรและแปลว่าอะไรนะครับ ให้จับใจความให้ได้ และลองมาเติมในข้อนี้กันนะครับก็บอกว่า you will hear a visitor คุณสามารถได้ยินนะครับ คุณจะได้ยิน a visitor ก็คือนักท่องเที่ยวนะครับ asking กำลังถาม a man ซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่นะครับ ผู้ชายท่านหนึ่ง about เกี่ยวกับ a bus tour นะครับ ก็คือบริการรถทัวร์ท่องเที่ยวนั่นเอง for tourists สำหรับนักท่องเที่ยว Listen and complete ให้ฟังแล้วก็จงทำ each question ในแต่ละคำถามนั้นให้เสร็จเรียบร้อยนะครับ You will hear the conversation twice คุณจะได้ยินบทสนทนาสองครั้ง ซึ่งคุณครูก็ทำคลิปลงให้นักเรียนแล้ว นักเรียนจะเปิดฟังกี่ครั้งกี่รอบก็ได้นะครับนะฟังจากคลิปของคุณครูได้เลย เขาบอกว่าชื่อบริษัทนี้นะครับ ชื่อว่า Jolly Hollywood Tour นะครับ นี่คือชื่อบริษัทการท่องเที่ยว Day นะครับ เปิดวันไหนบ้างนะครับ ก็คือเปิดทำการวันอังคารถึงวันอาทิตย์นะครับ ปิดวันจันทร์วันเดียวนะครับนะ นี่วงเล็บให้หน่อย Starting time เวลาที่รถออกนะครับ คือรถจะออกจากบริษัทเวลา 10 am นะครับ ก็คือ 10.00 น. ในช่วงเช้านั่นเอง Starting place นะครับสถานที่รถออกนะครับ ก็ in front of the office ก็คือรถจอดอยู่หน้าออฟฟิศนั่นเองนะครับนะ ไม่ได้ไปจอดไกล ไม่ได้ไปจอดที่อื่น Must bring นะครับ สิ่งที่นักท่องเที่ยวจะต้องนำติดตัวไปด้วย นั่นคือ water นะครับ น้ำดื่มนะครับ แล้วก็ cost of family ticket นะครับ ถ้าจะซื้อตั๋วนะครับนะเป็นตั๋วครอบครัวนะไม่ว่าจะไปกี่คนเหมือนในเนื้อเรื่องนะครับ มีเด็ก2คนก็จริงนะครับ แต่ว่าซื้อตั๋วครอบครัวนั้นรวมแล้ว 50 ดอลลาร์เท่านั้นนะครับ แต่ถ้าไม่ซื้อตั๋วครอบครัวนะครับ ผู้ใหญ่ 30 เด็ก 20 นะครับนะ โอเค เป็นนั้นว่าจบหน้าที่ 38 นะครับ ในหน้านี้ทักษะของการฟังคุณครูขอเน้นให้นักเรียนฟังหลาย ๆ รอบนะครับ จะได้เกิดทักษะในการฟัง เพราะภาษาอังกฤษนั้นตามสโลแกนของช่องคุณครูนะครับ ไม่ได้ยากดังที่คิดลองสัมผัสสักนิดนะครับ แล้วคุณอาจจะติดใจนะครับ พูดเป็นภาษาอังกฤษว่า English is not as difficult as you think. If you try, might be fascinated นะครับ ไปเจอกับคุณครูในหน้าที่ 39 กันต่อครับผม